บัดนี้ปู่เพิ่นให้โชคแล้วเฮาเนาะบัดนี้เนาะได้
ในถ้วยข้าวปุ้น
อยู่ในถ้วยข้าวปุ้นนะแม่เนาะ
แต่เก่ามันขึ้นในถ้วย
เห็นเป็น สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ทางช่อง YouTube บ่าวศักดิ์นะครับผมวิสุภพรน้องนาเดียนะครับผม มื่อนี้นะครับท่านผู้ชมพาท่านผู้ชมมาที่ศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญ นะครับวันนี้วันที่
จ้ะ
25 นะครับผมกันยายน 2567 นะครับผมวันนี้นะครับ ท่านผู้ชมใครที่จำได้นะครับผมงวดที่แล้วที่ผมได้มาตอนกลางคืนนะครับผมมาทำคลิปเนาะมาขอตัวเลขนะครับผมที่เจ้าพ่อปู่ขุนหาญนะครับ จำได้บ่วิตอนนั้นที่ว่าเซียมซี่ปริศนา
ค่ะ เซียมซีปริศนามาแบบกากบาทให้เลย
เมียน ผมคิดว่าปูให้โชคทั้งเฮานะครับท่านผู้ชม
จ้ะ
นะครับปูจับให้เลยว่างให้37ตรงๆตรงคักตรงแน่อีหลี
ค่ะ จ้ะ
นะครับก็เลยนะครับผมวันนี้มีคุณแม่นะครับผมจำซื้อแล้วบ่อยมื้อเช้าก็โทรหาอยู่แล้วก็บ่รับสายอยู่
คือสิแม่นแม่อยู่ปทุม
นะน่าจะอยู่ปทุมธานีนะครับผมเพิ่นบอกว่าซื้อผลไม้ซื้อไก่
จ้ะ จ้ะ
ซื้อของเซ่นไหว้มาไหว้ปู่ให้แน่นะครับผม วันนี้แล้วก็มีโรงทานขนมจีน นะครับผมกับ ประสานงานทางด้านคุณพ่อผู้นำหมู่บ้านเพิ่นแล้วนะครับไปเพิ่นเฮ็ดขนมจีนให้ นะครับ ก็ขอบคุณทางแม่ครัวนำเด้อครับผมพี่น้องแม่ครัวทางฝั่งครัวผู้นำหมู่บ้านบ้านดอนขามนะครับผมเพิ่นจัดสรรให้เนาะ นะครับ แล้วก็วันนี้ท่านผู้ชมเราจะมาขอมามื้อนี้ FC หลายคนก็ต้องถามว่า ถ้าลักษณะนี้ขอเลขน้ำเพิ่นอีกอยู่บ่อยากเป็นเลขหลายโตเพิ่นว่า
แต่ว่าตัวนี้สิขอให้คุณแม่ต่างหาก
แม่นครับขอให้คุณแม่เจ้าของ
แล้วแต่ ถ้าผู้ใดสิ ไอ้เสี่ยงโชคนำก็บ่เป็นหยังเนาะแต่ว่าส่วนหลายเด้อบ่าวศักดิ์ส่วนหลายที่เฮามาไหว้จั่งซี้ให้
แม่น แต่
FC ล่ะขอให้นี่เลขเข้าเดะ
เลขมาเข้า
เลขมักเข้า
แม่นรอบก่อนเฮา
คือรอบก่อนคือกัน
มาเซ่นไหว้ให้ FC ก็เข้า
แม่นก็เข้า
นะครับแต่มื้อนี้สิจุดธูปดอกเดียวคือเก่า
จ้ะ
นะครับเอาให้ FC เพิ่นก่อนนะครับแต่โค้งสุดท้ายของเรา ยังไม่ได้ทำนะครับโค้งสุดท้ายนะครับเดี๋ยว จะมาอีกช่วงโค้งสุดท้ายมาตอนกลางคืน
ค่ะ
นะครับเพราะว่า ตอนกลางคืนนี่มันจะเงียบบรรยากาศจะเงียบเขาจะสามารถขอกระปูสื่อสารกับปูแบบเงียบๆนะครับเป็นบรรยากาศกลางคืนของเพิ่น แต่ว่าวันนี้นะครับ ขี่รถมาหอดมีหอดคนเคยหลายแต่ทั้งคนมีหมอลำตัวนี้
มีหมอลำเพิ่นมา
พอดีเลยฮะ
รำแก้บนบ่รึจั่งใด
พอได้เฮ็ดโรงทานให้คุณแม่นำเนาะ
จ้ะพอดีเลยเนาะ
ให้เพิ่นได้กินได้ทาน นะครับถือว่าเป็นบุญบารมีของคุณแม่เพิ่นเด้อครับขอบคุณคุณแม่ FC นะครับทาง จำบ่ผิดทางปทุมแล้วครับผมพอติดต่อกันแต่หลายวันแล้วนะครับพอดีผมก็
มื้อนี้โทรไปก็บ่ได้รับสาย
แม่นพอดีผมก็ติดทาง บ้านพ่อแมวนะครับ
จ้ะ
ก็เลย บ่ได้มา เฮ็ดให้แม่ง่ายนะครับ ล่าช้านิดนึงนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผม ผลมาล่ำมันกำลังล่ำตัวนี้ แต่ว่าวันนี้เราได้ไปแน่นอน3ตัว นะครับ
ค่ะ3ตัวนี่คือได้แน่นอน
ปู่คุณหารเฮาให้แน่นอนนะครับผมงวดนี้ จะได้ก็ต้องให้ นะครับ
เป็นสไตล์ลำร้องเพลงในคอม สต็อปไปไหม
เดี๋ยวนะ โอเคครับ ถึงแล้วนะครับผมชมนะครับมีหมอลำเดี๋ยวเราลงไปครับ สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมทางช่อง YouTube บ่าวศักดิ์คักอโรจ Channel นะครับผมวิสุภาพรน้องนาเดียนะครับท่านผู้ชมวันนี้ผมพาท่านผู้ชมนะครับเดินทางมาที่ศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ เรามา เจอบรรยากาศมีหมอลำด้วยนะครับวันนี้มี FC นะครับผมมีชาวบ้านเขาถูกรางวัลกับพ่อปู่ขุนหาญให้โชคงวดที่แล้วนะครับได้บอกว่าได้หลายแสนอยู่นะครับผมวันนี้ก็ได้นำทีมงานหมอลำมาเล่นให้นะครับผมส่วนของผมนะครับผมได้นำของเซ่นไหว้นะครับผมแทน FC ที่ถูกรางวัลกับผมนะครับได้รางวัล37ตรงๆนะครับผมงวดที่แล้วก็ได้นำผลไม้แล้วก็มีโรงทานขนมจีนนะครับผมวันนี้มาให้กับพ่อปู่ขุนหาญนะครับผมแล้วก็ผลไม้ต่างๆนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในด้วยกันนะครับผมชมบรรยากาศด้วยกันนะครับเดี๋ยววันนี้เราขอชม
ได้ถูกหวยนะครับถูกหวยนะครับเพิ่นจะได้ เงินจำนวนหนึ่งนะครับเพื่อที่จะมา ซื้อนะครับซื้อกับข้าวนะครับซื้อ บ้านหลังใหม่นะครับเพื่อที่จะมีเพดานของเรานะครับในนี้นะครับ
ครับเป็นขนมจีนนะครับผม ขนมจีนเนาะครับเนาะนี่เป็นโรงทานนะแม่เนาะ
ฉะนั้นแล้วนะครับทางบ่าวศักดิ์เพิ่นก็ได้
ครับผมนี่เด้อขอบคุณแม่ครัวหลายๆเลยครับเด้อทีมงานแม่ครัวเฮานะครับผม
ต่อนะครับ ขนมจีน
ทำขนมจีนนะครับผมวันนี้ก็คุณแม่เจ้าของเงินนะครับผมก็ได้บุญด้วยกันนะครับเด้อวันนี้
โอกาสดี
กินเป็นโรงทานขนมจีนจากคุณแม่จากปทุมนะครับผม
มีเวทีเครื่องเสียงนะครับมาพร้อมนะครับ
นะครับผม จำชื่อคุณแม่บ่ได้มื้อเช้าโทรหาคุณแม่แล้วคุณแม่เพิ่นบ่รับสายนะครับเพิ่นติดธุระหรือเปล่าเนาะ
บุญเดียวกันนะครับ เป็นโอกาสดีนะครับที่ทางบ่าวศักดิ์เพิ่นได้
นะครับผมเดี๋ยวผมจะ พาท่านผู้ชมนะครับ
มา
มีสัวก่อนครับ ครับท่านผู้ชม
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับ เป็นชุมชนนะครับเป็นของชุมชนบ้านดอนขามของเฮานะครับทุกท่านทุกคนนะครับ
ท่านผู้ชม ราดน้ำยามาเลยก็ได้ครับผม
เบิ่งนำดูแลนะครับ เพิ่นก็ดูแลอยู่ตลอดนะครับ
เด้อครับผมปู่ขุนหาญครับท่านผู้ชม
บ่มีเวลามาบางครั้งบางคนนะครับ
นะครับผมสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับผมแล้วก็บ้านเลขที่ของปู่นะครับผม
เวลาก็ออกมานะครับคอยเบิ่งดูแลซอยกันนะครับทางงานต่าง
บ้านเลขที่ 682 นะครับผม แล้วก็ 812นะครับผม
นะครับก็บ่ว่ากันนะครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะจุดธูป
นะครับก็
นะครับผมเดี๋ยวเราจะจุดธูปด้วยนะครับผมวันนี้นะครับ
ทางบ่าวศักดิ์เพิ่นได้ประกอบพิธีนะครับ นะครับ ทาง นักร้องนักรำนะครับก็พักผ่อนไปสักก่อนนะครับ
จุด
จักน้อยนะครับหรือว่า
ได้ถูกดอกนั้นมันบ่พี่
หางเครื่องนะครับท่านคณะรามกับพักผ่อน
เออแมน
กินข้าวกินปลาไปสักก่อน
จุดเลยจุดถาเลยเด้อ
ก่อนจะ
จุดเลยบ่
แมนบอกเกาปูแล้วจุดถาเลยเพราะว่า
เริ่มลงนะครับต่อไป
เออ แมนก็จุดธูปไปก่อน
ครับในช่วงนี้ก็คงจะ พักเสียงไว้สำนีสักก่อนนะครับในช่วง ทำพิธีนะครับ
นะครับผม ครับโอ้นะครับผมปู่ขุนหาญของเราให้โชคสุดๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยววันนี้งวดนี้เราจะตามต่อนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราขอให้ FC นะครับเดี๋ยวงวดนี้เราตามต่อกันเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ให้นะครับผมคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านนะครับผมบ้านดอนขามนะครับ
จุดเทียนบ่
พร้อมด้วยนะครับผมคุณแม่นะครับผมที่เป็นผู้ที่ดูแลกันอยู่ตรงนี้นะครับผมชาวบ้านดอนขามนะครับเป็นคนพา เราถวายของเซ่นไหว้นะครับผมวันนี้นะครับขอโชคขอลาภกับเจ้าพ่อปู่ขุนหาญของเรานะครับผมงวดประจำที่1ตุลาคมนะครับผมขอให้มีโชคมีลาภเด้อนะครับผม พ่อปู่เฮานะครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับผมเราจุดธูปเสียงทายแล้วนะครับผม เดี๋ยว ขอตัวได้บ่
เราไปพร้อมไป
ไปคอย ขอเถอะ
สาธุ อิมินา สักกาเรนะตังพุทธังอภิปูชยามะอิมินา สักกาเรนะตังธัมมังอภิปูชยามะอิมินา สักกาเรนะตังสังฆังอภิปูชยามะ สาธุมื้อนี้ ทาง
FC
FC ของบ่าวศักดิ์คาเกาโลดนะครับ
อยู่ ค่ะอยู่ปทุมค่ะ
ทางเพิ่นได้ถูกหวยรวยเบอร์
ค่ะ
เพิ่นมีโชคมีลาภเพิ่นได้นำ ผลหมากรากไม้นะครับเป็นไก่เป็น อาหารข้าวหวานนะครับ เป็นขนมจีนนะครับมาให้ มาเลี้ยงปู่ตานะครับเพื่อสักการะบูชาซึ่งเพิ่นได้บาได้บน หลังจากเพิ่นได้ถูกหวยรวยเบอร์แล้วนะครับก็ให้เจ้าปู่ขุนหาญเจ้าพ่อขุนหาญซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปู่
โชค
หูแก้วตาทิพย์ จงได้มารับรู้รับทราบนะครับว่าทาง FC ของบ่าวศักดิ์คากโลดนะครับเพิ่นได้มาเลี้ยงนะครับมาบามาที่เพิ่นได้
ค่ะคุณแม่อยู่ปทุมค่ะ
จมปากจมคอนะครับที่เพิ่นได้สมมุ่งมาตรปรารถนาแล้วนะครับก็ให้เพิ่นได้
แม่นค่ะ
จงเจ้าปู่นะครับจงมารับนะครับในส่วนนี้นะครับ เมื่อรับแล้วนะครับก็ให้ พระผลบุญซึ่งเพิ่นได้มาสร้างในครั้งนี้นะครับมา เลี้ยงปู่ตาในครั้งนี้นะครับก็ให้เพิ่นได้มีความสุขความเจริญ ทั้งครอบครัวของเพิ่นนะครับและเพิ่นให้เพิ่นได้มีโชคมีลาภตลอดไปเพิ่นจะได้มา หาปู่นะครับมา ซอยสร้างซอยแปลงนะครับให้เจริญรุ่งเรืองต่อไป เจ้าปู่จงมารับทราบแล้วเดิน
สาธุสาธุ กินแล้วก็ให้โชคให้ลาภลูกหลานอีกเด้อปู่เด้อ
ปู่เอ้ยมาอยากมากินเด้อบาดนี้ เมื่อนี้แล้วก็ ให้ ทางช่อง YouTube ของบ่าวศักดิ์ให้มีผู้ติดตามนะครับ ให้มีผู้ติดตามให้เพิ่นได้ยอดวิวหลายๆให้มีผู้ ให้เพิ่นได้ร่ำรวยนะครับให้เพิ่นได้ มีผู้ติดตามให้มีผู้ฮักผู้หอมเพิ่นนะครับตลอดไปเด้อปู่เอ้ย นี่ผลหมากรากไม้น้ำส้มน้ำหวาน สุกอ่านพันแนว นั่นบ่ถูกเฮา
ฮะ
นั่นบ่ตัวเฮาจุดธูปไว้
จ้ะจุดธูปเลย ขอโชคนำปู่
ขอโชคแล้วปู่เด้อเพิ่นจุดธูปนี่
ส่วนหลายคันมาไหว้จังซี่แล้วก็มาขอโชคเลขมันสิมักออกเลยรอบก่อนก็ออกจังซี่ล่ะ
งวดก่อนคือกันแม่นบ่
แม่นรอบก่อนที่หนูมาไหว้ให้ FC น่ะก็ออกคือกัน
ครับผม
จ้ะ
เอาก็ให้3ตัวคักๆเจ๋งๆเด้อปู่เอ้ย มีหมอลำมาให้เบิ่งพร้อมมื้อนี้
<laughs> ถึกมือคัก
มาถึกมือเดียวกันครับผู้คนตั้งใจมาเลี้ยงทั้ง ไก่ทั้งสีเกตก็มา ทั้งสุวรรณภูมิก็มาโอ้
เออ มาถึงมือ
เป็น
อุดมสมบูรณ์
อุดมสมบูรณ์ละมื้อนี้
เออ เทั้งได้กินเทั้งได้ม่วนบัดอยู่นำกันเลยบัดนี้กินก็อิ่มม่วนกัน ม่วนบัด
ผู้สูบยาเด้อ
กิน กับแกล้มมี
บ่สิ
ไก่มีหยังโอ้ อุดมสมบูรณ์คักเด้อปู่เอ้ย ฟ้าฝนก็ดีครับ
<laughs>
ปู่มาว่าซั่นบ่มีฮ้อนนี่มีแต่ ซุ่มเย็น
เลขออก บ้านเลขที่นี่ออก
มาวนๆเวียนๆอยู่นี่ละ68
<laughs>
ครับผม
จ้ะแล้วล่ะเนาะ จ้ะ
ครับผมคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านนะครับผมที่มาบอกกล่าวปู่ให้นะครับผมของเซ่นไหว้ครั้งนี้นะครับขอให้คุณแม่ที่มาเซ่นไหว้ปู่ของ
รอแต่เลขธูป
ถวายปู่เนาะเดี๋ยวผมเอิ่นผิดเอิ่นถึงนะครับผมถวายปู่ถวายของให้ปู่นะครับผมก็ขอให้มีโชคมีลาภเด้อมีบุญได้บุญหลายๆเนาะเพิ่นว่าเนาะ
จ้ะ
ขอให้ได้บุญหลายๆนะครับผมขอบคุณคุณแม่ นะครับจำชื่อเพิ่นก็บ่ได้เพิ่นโทรหาเพิ่น
แล้วโทรไปมื้อเช้าก็บ่มีคนรับ
เลาบ่ว่างหรือเปล่าหรือเฮ็ดงานหรือเปล่านะครับ
แต่ว่ารู้แต่ว่าเลาอยู่ปทุมบ่อยู่ปทุมเดี๋ยวเลาก็โทรมาดอก
ของปู่
ผู้เพิ่นเฮ็ดนี่แหม
เพิ่นส่งเงินมา
แม่นๆผู้เพิ่นส่งเงินมาให้
เพิ่นถือนำปู่ 37งวดว่าหั้นมันก็ถือบ่หลายดอกเพิ่นแต่เพิ่นอยากมาถวายของให้ปู่เพิ่นว่านะ
เพิ่นได้เว้าว่าคันเพิ่นถูกแล้วเพิ่นสิซื้อของมาไหว้ปู่แล้วก็สิจัดโรงทาน
โรงทานกับขนมจีน
ว่าวันที่ 28นี่ก็สิ
ครับ
มีรถแห่มาเด้
อ๋อ
ทางโคราช
อืม ครับ
จ้ะ
แว่วๆว่าทางโคราช
นี่เพิ่นมาแก้บนหมอลำเนี่ยมันก็จะได้เป็นแสนอยู่เนาะนี่เนาะ
แม่นเพิ่น อันนี้เพิ่นมาแก้บนมาได้เพิ่นว่า
อืม ครับผม
เพิ่นก็สิได้ของเพิ่นอยู่ล่ะ
ถือว่าปู่นี่ให้โชคทุกงวดเลยก็ว่าได้เนาะครับเนาะ
แม่น
ครับตามที่มา
ให้ทุกงวดบ่ได้ผู้หนึ่งก็ได้ผู้หนึ่งใครอยู่
แม่นครับผมไข่ของเพิ่นอยู่ นะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับคือความศักดิ์สิทธิ์ของพ่อปู่ขุนหาญของเรานะครับผมขอโชคขอลาภขอหน้าที่การงาน
สิออกมื้อแลงนี่ล่ะอันดับแรก
นะครับ
เออบ่แม่นสิออกต่างประเทศบ่มื้อแลง
อืม
ออกต่างประเทศล่ะ
ออกต่างประเทศมื้อแลงนี่แหล้ว
<laughs>
<laughs> คือตอนนี้ทางโครงการของ บริเวณศาลปู่ขุนหาญเฮานี่มี FC เพิ่นก็ร่วมเทพื้นมาเรื่อยๆบ่ครับพ่อ
แม่นๆเพิ่น
อืม
มี
เอ๋ไหมพ่อ
บริจาคนะครับเทพื้นอยู่เรื่อยๆไปเรื่อยๆหลังจากเกี่ยวข้าวเกี่ยวปลาแล้วก็จะมี
อืม อืม อืม
ถมที่ถมหยังออกไปเรื่อยๆนั่นล่ะ
อืม
พัฒนาไปเรื่อย
ครับผม
พี่น้องผู้เพิ่นมีจิตศรัทธาที่จะร่วมนะครับเพิ่นก็มาเพิ่นมาพ้อมาเห็นแล้วเพิ่นก็
ครับ ครับ
ซอยนะครับมาซอยสร้างซอยหยังนะครับ
อยากสร้างอยากแปลงช่วยกันเนาะ
แม่นครับคนละ10ละ5ละหยังไปนะครับ
ครับผม อืม
ก็หลายคนก็
ถ้าเกิดเพิ่ นอยากร่วมทำบุญกับพ่อนี่อยากร่วมช่วยเฮ็ดช่วยสร้างปู่ขุนหาญเฮานี่ติดต่อทางใดได้พ่อนี่
มันก็มี ถ้าเพิ่นเดินทางมาโดยตัวเองนะครับก็จะมีตู้
อืม
บริจาคหรือว่ามีคนเฝ้าอยู่นี่อยู่ก็มีหรือว่า
อ๋อ ครับ
จะติดต่อถ้าเป็น เงินนั่นก็
ครับ
ผ่านทาง ช่อง
ครับผม
บ่าวศักดิ์ก็ได้นะครับส่วนติดต่อมาทางผู้นำก็ได้นะครับ
ครับผม ครับผม
ติดต่อทางผู้นำก็เป็น เพื่อที่จะให้รับทราบ
อืม
ในหลายๆคนหลายๆช่องทางนะครับ
ครับผม
ทางช่อง YouTube เนี่ยทางผู้นำเนี่ยก็เพื่อที่จะประสานกัน
ครับผมก็หลายๆช่องทางพี่ก็ต้องขอบคุณ
เพื่อที่จะให้มันได้รับรู้รับทราบว่าผู้นั้นผู้นี้เพิ่นบริจาคเป็นเงินเท่านั้นเท่านี้เพื่อจะได้รับทราบหลายๆ
แม่น อืม ครับ ครับ
ช่องทางหลายๆหลายๆคนนั่นเถอะ
ก็ทางช่องยูทูบเฮาทางพี่ก็มีทางช่องก็ทีมงานหนุ่มอาร์มคนเดิมเนาะเพิ่นก็ได้ร่วมสร้างนำกันนะครับทางหนุ่มอาร์มคนเดิมขอบคุณหนุ่มอาร์มด้วยนะครับผม
แม่นเพราะว่าคนเดิม
นี่ล่ะเฮาสิมาสร้างมาแปลงช่วยกันเนาะพ่อเนาะ
แม่น
กับ FC ท่านไหนอยากร่วมนะครับผมอยากร่วมสร้างนะครับผมเทพื้นหรือว่าบำรุงศาลปู่นะครับผม
ครับ
หรือว่าท่านผู้ชมมีโอกาสเดินทางมาเองมาได้ที่บ้านดอนขามนะพ่อเนาะ
ครับผมบ้านดอนขามตำบลศรีสว่าง
ครับผม
อำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ดครับผม
ครับผมถนนหนทางแต่ก็สิค่อยพัฒนาไปเรื่อยๆเนาะก็เขาง่ายอยู่ก็บ่ถือว่าอันนี้ปานใดเนาะ
ครับ
นะครับ
เป็นองค์ปู่นะครับ ท่านใดจะมา ภาวนาเอานะครับขอโชคขอลาภนะครับ
ครับ
ท่านใดก็ ผู้ที่มี บุญมีจิตใจนะครับที่จะสร้างนะครับก็มาฮอดมาถึงแม่นอยู่ไกลปานใดเพิ่นก็ดันด้นมาคือเก่าหั่นล่ะ
ครับผม
ครับผม ผู้เพิ่นศรัทธาปู่เนาะ
ครับผม นี่นะครับผมก็คือข้อมูลทางด้านของพ่อผู้นำนะครับผมคือพัฒนาแบบ
มันวน
FC ช่วยกันนะครับผมหลายๆช่องทางหลายๆพ่อพี่น้องที่เดินทางมานะครับผมคือศรัทธาปู่ขุนหาญนะครับแล้วก็มีโชคมีลาภที่แน่ๆมีโชคมีลาภกับปู่
เวียนแต่อยู่ 8 กับ9 นี่เลข มันจะออก 93 ไปหา 93ใส่ก็บ่พ้ออยู่
นะครับผมมีโชคมีลาภกับปู่นะครับก็ ถือว่านะครับตามที่เห็นของถวายปู่แล้วก็ถือว่า สุดยอดอีหลีนะครับพ่อปู่ขุนหาญเฮามีชื่อเสียงโด่งดัง ปู่นี่ขอหยังได้เบิดนะครับผมเรื่องที่แน่ๆเรื่องโชคลาภที่ผมเห็นมาตลอดเลยนะครับไม่มีว่างวดไหนจะไม่เข้าสิเห็นคนมาแก้บนอยู่สิตลอดบางครั้งผมก็มาแต่บ่ได้ทายทำก็มี
จั
ครับผมเนาะ
งอันต่างประเทศมื้อวานมื้อก่อนนี่เพิ่นพากันได้หลายเด้
โอ้
เพิ่นแม่นต่างประเทศมื้อวานมื้อวันใดวันจันทร์เนาะ
ต่างประเทศ ครับผม วันจันทร์
มื้อวันจันทร์เพิ่นได้
ครับผม
ทั้งบนทั้งล่างเพิ่นได้ทั้ง3ตัวพุ่นเด้อยู่นี่
ครับผม
บ่ธรรมดา
เด้อปู่เอ้ยมากินมายาละให้โชคให้ลาภเด้อปู่เด้อ
เพิ่นพากันจุดธูปได้ตัวเพิ่นได้มื้อวันจันทร์ว่างั้น
ครับ นี่แหละครับผมท่านผู้ชม เดี๋ยวผมย่างไปเบิ่งโรงทานข้างนอกก่อน
ครับผมไปย่างไปเบิ่งโรงทานก่อน
ครับเดี๋ยวขอไม้นะพ่อนะ
เอาเลยครับ
เดี๋ยวไปดูโรงทานก่อนนะครับพ่อกินมากินข้าวปุ้นไหมพ่อมา ครับผม เดี๋ยวขอเวลามาจัก5 นาทีก่อนจังก็เหลืออีก5 นาที ครับผมครับ กินนมจีนแล้วบ่ครับอาจารย์น้องพี่กินนมจีนนะครับเด้อเอาได้แล้วบ่ครับผม ครับผม นี่โรงทานแล้วนะครับผมก็ กินกันเรื่อยๆนะครับผมแซ่บบ่ครับแซ่บบ่ทั้งพี่ นะครับ นี่ครับอ้าว ครับผม เอาแซ่บๆเลยเด้อครับเด้อ นะครับผม ขนมจีนนะครับผมอร่อยๆนะครับผมขนมจีนน้ำยาไก่นะครับ
บ่าวศักดิ์เอ้ยสองตัวเต็มๆเด้องวดนี้คืองวดวังหันเด้อ
ครับ งวดว่างหันตรงๆเลยเนาะ
ตรงๆเลยงวดวังหันแม่
37 โอ้ยคักขนาดเลย
โอ้ยมาคักมาเนี่ยแต่ว่า
จะมันปูให้โชคให้ลาภคักยังวะ
ผู้ให้โชคคัก
ครับผม
ก็ยังว่า ให้ก็ให้บ่าวศักดิ์
ครับ
ให้แฟน FC ของบ่าวศักดิ์นำอยู่
แม่นครับผม
เออปรารถนาเอารถผู้ใด อยากได้
ปูให้สูงวดเนาะ
ให้สูงวด
ตามที่ฟังมาบ่นี่ปูให้สูงวดนะครับ
ให้สูงวด มากินข้าวปุ้นนำกัน
ครับอะไรพ่อในโรงทานเขาปูนี่ล่ะจัดเป็นรถพ่อแซ่บๆนะครับ ก็นะครับผมท่านผู้ชมครับก็เป็นศรัทธาบารมีปู่ขุนหาญของเรานะครับผมเนาะพ่อปู่ขุนหาญนะครับผมก็ โอ้นะครับวันนี้พี่น้องเพื่อกินข้าวปุ้นกินน้ำกินกันนะครับผม ก็นะครับ มีถ้าใครมาก็มีลอตเตอรี่ให้เสี่ยงดวงด้วยนะครับผมท่านผู้ชมเนาะ นะครับ นะครับหมอลำเพิ่นครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับผมไปส่องเลขธูปนะครับผมว่า เลขธูปนี้ได้ตัวไหนนะครับผมแนวทางงวดประจำวันที่1ตุลาคม 2567นะครับผมกับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญ นะครับผมเป็นธูปของ FC นะครับผมของถวายปู่ นะครับผมถ้าผมพูดผิดก็ขออภัย FC นะครับไม่รู้ว่าเป็นถวายหรือว่าเซ่นไหว้นะครับเนาะถือว่าถวายกันแล้วกันนะครับท่านผู้ชมนะครับถวายปู่ครั้งนี้นะครับผมขอให้ปู่เปิดโชคเปิดลาภให้โชคให้ลาภ FC ขอให้ปังๆเหมือนงวดที่แล้วนะครับผมขอให้เข้าตรงๆปังๆนะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวเราไป ดูด้วยกันนะครับ <laughs> ฮะ ได้แล้วตัวนั้น
ได้แล้ว ยางงามแล้วเลขสูงดีนะ
บอก
เลขสูงค่ะ789อ่ะละ897
897อ๋ออ่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปซองนะ นี่นะครับท่านผู้ชมนะครับผม เลขธูปในพิธีถวายของไอ้ปูนะครับ897นะครับท่านผู้ชม นะครับ897นะครับท่านผู้ชมครับ ก็เป็นแนวทางให้กับ FC นะครับผมงวดนี้ปู่ให้3ตัวชัดๆเลยนะครับผม
เสียพระเจ้ามาเนี่ยโม่ไปเสียทางโฆษณา
897นะครับผม7997สลับกันเอานะครับท่านผู้ชมนะครับ
เดี๋ยวสิ
สลับกันเอาเด้อ
ขายของเจ้าขายตัวจักบาท ผู้นำมันจะได้นำ
ขนมจีนนะครับผมมีไก่ด้วยนะครับผมผลไม้
เสือเพิ่นงามเห็นเสือเพิ่นงาม หมู่ผู้ซอยผู้ยิ่งเหรอป้าตะเกา
อ้าวท่านผู้ชม เห็นเหมือนผมไหมครับท่านผู้ชม ผมเห็นเหมือนเลขในขนมจีน
เดี๋ยว มา
วิ คือตัวเลขบ่นี่
เอ้า ตัวใดน่ะ
เลข6ตีนี่
เลข6
เลข เนี่ยเลขเก้าเลยนะ
9หรือ6
97เลยนะ
97อีหลี
เนี่ย
เฮ้ยมันก็สิเข้ากับตัวนั้น
ตัวนี้
ตัวนี้เป็นตัว7บ่
79แล้ว
79ครับผมท่านผู้ชมแม่นๆครับผม
976
7976ตรงกับเลขทูบเลยนะครับผม
ตรงกันเลย
อ้าวท่านผู้ชมครับ อุ้ยขนลุกเลยครับท่านผู้ชม
ชัดชัดสำนะ
ชัดเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
897นะครับผม
เออมาเบิ่ง
ตอนแรกผมเห็นแค่เลข6หรือว่าเป็นเลข9เนาะครับเนาะแต่ว่าพ่อผู้ใหญ่เพิ่นบอกว่าชี้ให้ตัวนี้เป็น
เออ เออ มาเบิ่งตัวนี้นำ
ผ่านกล้องเป็นเลข76 79เสย
เออ ผ่าน สาดกล้องผ่านไปพอเลย เลข
ครับผมท่านผู้ชมครับ
79อยู่ในถ้วย
เส้นขนมจีนคดไว้เป็นเลขเลยครับท่านผู้ชม
เห็นบ่อยู่ใน นั่นก็โทรศัพท์
79
เบิ่งไล่เพิ่นเอา
7997มันตรงกับเลขธูปเลยเด้
แม่นเลขถูกเลย
ครับผม นะครับผมปู่ให้เราแล้วนะครับผมงวดนี้ท่านผู้ชม
เป็นผักอยู่ในถ้วยขนมจีน
แมน เป็นผักกาดเนาะ
เออเป็น
ผักกาดเป็นเลข 7
ผักกะหล่ำ
กะหล่ำเป็นเลข7ครับ
อยู่ในถ้วยขนมจีน ซองออกมาเบิ่งให้มันเป็นถ้วยอันเป็นจานขนมจีนเออเออ
แมน นี่ครับท่านผู้ชม
เออมันจังค่อยเพิ่มขึ้นให้เพิ่นเห็นนี่จังค่อยเห็น
บัดนี้ปู่เพิ่นให้โชคแล้วเฮาเนาะบัดนี้เนาะ
เออ
นี่ครับ
น่ะ
นี่
ชัดได้ชัดดี
พาด79 79หรือว่า76หรือว่า67นะครับผมหรือว่า 97มือแรงใส่รถ
มื้อแลงแล้วนำเลยมื้อแลง
ไปเบิ่งกันเดี๋ยวโตนไปแย่แมวโอ้ยนางเอ็นก็ซอกอยู่
มาเบิ่งแม่นี่เลข
ไปแย่แมวใส่ละ ไป
นี่
เดี๋ยวโตนไปแย่แมวยังวะ
เลข6บ่แม่นี่
ใส่ละ
นี่
บ่ได้กล่องอะไรแม่นะบ่ได้กล่องโทรศัพท์นะ
นี่นี่ นี่
ใส่ใส่อุ้ยเลขหกอย่างงามเลยวะ
ครับผม
แม่นหยังอีกบัด
7
เจ็ดบ่
นี่7
โอ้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 นั่น
76 79แต่เลขทูป 8 8 9 7
บ่าวศักดิ์ อันนี้มันบ่
776 เป็นวะ
บ่ลำให้เพิ่นเลยบ่จังได
เอาสองตน
ครับอะไรครับ
สองตัวบ่เจ็ด
หมอลำบ่
เออมาลำให้เพิ่นเลยบ่
อ๋อครับครับเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว
97
แป๊บนึงเดี๋ยว
แล้วสิให้เพิ่น
67บอก
ครับผมครับฮะ ได้เลขแล้วนะครับผมเป็นเห็นแม่เห็นเป็นยังวะหัน
เห็นบ่ปันหัว
แม่เห็นเป็นยังวะหัน
เห็น67 เก้า
76 7 9ก็ได้7ก็9ก็ได้6ก็ได้
ก็ได้ ในถ้วยกับปุ่น
อยู่ในถ้วยกระปุ่นนะแม่เนาะ เห็นเป็น
96 97นี่ล่ะ
มันตรงกับเลขถูกเด้
96 97
ถูกมันก็เก่าเจ็ด
8 9 7
เพื่อหมา
เพราะว่าหอดมือเนาะ
นะครับท่านผู้ชมนะครับก็เป็นเลข9เอ้ย79 97ก็ได้นะครับท่านผู้ชมนะครับผมเลขทูบได้897นะครับผมขอให้ทุกท่านเฮงปังๆครับผม1ตุลาคม2567นะครับผมขอให้ทุกท่านโชคดีปังๆได้ครับเด้อปู่ขุนหาญน้องให้โชคให้ลาภ FC นะครับผมขอบคุณเจ้าของ ของถวายปู่วันนี้ด้วยนะครับขอบคุณคุณแม่เด้อนะครับผมเฮงๆปังๆครับผมเดี๋ยวเราเจอกันอีกโค้งสุดท้ายนะครับผมท่านผู้ชมนะครับ
อุ้ยธูปเสีย
เอ้า ธูปออกแล้ว
หมอสักเตรียมกินมาถึงว่าตะเขียนแล้ว
เออแมน
ย่านเพื่อนมาเอาซะแล้ว
แมนแมนปูให้เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมนะครับผมเหลือเชื่อนะครับผม
ก็ได้เลยเด้ เขียนแล้วว่าใจ
ครับผมครับสาธุครับปู่สาธุเด้อ
ว่างาน